ค่ะวันนี้นะคะนุชจะมาแชร์เคล็ดลับการดูแลตัวเองฉบับย่อๆนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ นุชก็ถ้าปีนี้เดือนกันยาก็จะ 47 แล้วนะคะ ลูกสาวคนโตอายุ 21 ลูกสาวคนเล็กอายุ 18 กำลังจะเข้า college ปีนี้แล้วค่ะ แล้วนุชก็เลยคิดว่ามีคนคอมเมนต์ถามมานะคะ ก็เลยคิดว่าอันนี้นุชแค่แชร์ประสบการณ์ตรงของนุชนะคะ ซึ่งนุชไม่ได้แบบเป็นหมอเป็นพยาบาลหรืออะไรที่จะมีทฤษฎีนู่นนี่นั่นนะคะ ต้องขอโทษด้วย นุชก็แค่อยากจะแชร์นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครนะคะ เท่าที่นุชดูมานะคะ คนยุคใหม่นี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ นุชกลับไปเมืองไทยปีที่แล้วนะคะ เพื่อนที่รุ่นเดียวกันนะคะ ดูแลตัวเองดีมากเลยเพื่อนนุชคนหนึ่งนะคะ
ยังค่ะ
ชื่อเจี๊ยบนะคะ เชื่อไหมเขามีลูกแบบ เป็นวัยรุ่นแล้วเนี้ย4คนนะคะ แต่คุณแม่นะคะ ตัวเจี๊ยบเองเนี่ยแบบยังแบบเหมือนตอนม.3 ตอนสมัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกันอยู่เลยนะคะ เขาแบบดูแลตัวเองดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่รู้เลยนะคะ ถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็แค่ search Google นะคะ เราก็จะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะเหมือนกับว่ารู้หมดแล้วอ่ะว่า ทำยังไงเราถึงจะดูอ่อนเยาว์ขึ้น หรือทำยังไงสุขภาพจะดีนะคะ วันนี้นะคะ นุชก็เลยเอาความรู้ที่นุช search Google ทั้งหมด แล้วก็พยายามทำในสิ่งที่คิดว่าถูกที่ควรนะคะ นุชก็จะมาแชร์กับทุกคนนะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับสั้นๆ 10 ข้อเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างก่อนที่ทุกคนจะเข้าสู่เคล็ดลับ
บ้าง
10 ข้อที่นุชจะแชร์นะคะ นุชอยากให้ทุกคนถามก่อนว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองอ่ะคืออะไร บางคนนุชว่าเขามีเป้าหมายแต่เขาอธิบายออกมาไม่ถูกนะคะ แต่สำหรับนุชเนี่ยเป้าหมายนุชก็ดูธรรมดาทั่วไปเหมือนหลายๆคนนะคะ เป้าหมายในชีวิตของนุชก็คือนุชอยากที่จะมี financial freedom ที่คู่ไปกับการมีสุขภาพดีและมีชีวิตครอบครัวที่ดีนะคะ เป็นเป้าหมายอะไรที่ง่ายๆเบสิกที่ทุกคนอยากมีนะคะ อันนี้คือเป้าหมายหลักของนุช เพราะฉะนั้นนุชก็เลยจะทำชีวิตของนุชเนี่ยให้ใกล้เคียงกับ เป้าหมายวันละ1องศาก็ยังดีนะคะ ก็เลยคิดว่าเคล็ดลับของนุช10ข้อนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ทำให้นุชมีสุขภาพที่ดีตอนอายุเยอะๆ ข้อแรกนะคะ
ค่ะ
เป็นข้อที่ทุกคนเดาได้อยู่แล้ว ก็คือการออกกำลังกายนะคะ คือก่อนที่นุชจะประสบอุบัติเหตุแล้วไปออกกำลังกายไม่ได้มา3เดือนแล้วนี่นะคะ ก็คือนุชจะออกกำลังกายอาทิตย์ละ4ครั้งค่ะ ก็คือจะไปที่ฟิตเนสนะคะ แล้วก็เข้าคลาสจะเป็นวันจันทร์จะเป็นซุมบ้า วันอังคารจะเป็น weight training วันพุธก็จะเป็นซุมบ้า วันพฤหัสก็จะเป็น weight training แล้วก็วันเสาร์ก็อาจจะมียก weight อะไรเล็กๆน้อยๆ หรือออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะ อันเนี้ยจะเป็นวงจรการออกกำลังกายของนุชนะคะ ซึ่ง คลาสแต่ละคลาสเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ข้อ2นะคะก็คือการนั่งสมาธินะคะ อันนี้นุชไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเกี่ยวข้องกันไหมกับการชะลอวัยนะคะ แต่บางตำรานะคะเขาก็บอกว่าเกี่ยวเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนแล้วกันนะคะ ก็คือนุชจะนั่งสมาธิอย่างน้อย 15 นาทีตอนช่วงเช้าๆนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์มีเวลาก็จะนั่งนะคะ แต่ที่ทำแน่ๆก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วนุชก็ว่ามันดีนะคะ มัน เมื่อก่อนนะนุชเคยนั่งแบบ 40 นาทีเกือบชั่วโมงอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้ มีเวลาน้อยลงนะคะ แต่ก็จะพยายามทำแบบสม่ำเสมอนะคะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ อันนั้นคือข้อ2ค่ะ ข้อ3นะคะ แน่นอนค่ะ ก็คือการกินวิตามินนะคะ วิตามินที่นุชกินเป็นประจำนะคะ ก็มีวิตามินซีอันนี้เป็นแบบเคี้ยวๆนะคะ กินง่ายนะคะ แล้วนุชก็ ซื้อมาจาก Costco นะคะ ถูกมากเลยกระปุกหนึ่ง9เหรียญกว่าเองได้เต็มกระปุกเลยนะคะ แล้วก็เขาแบบดีมาก คือนุชกินมา เป็น10ปีแล้วนะคะ อันนี้คือกินทุกวันจริงๆนะคะ แล้วก็มีพวกกัมมี่นะคะ กินง่ายๆนะคะ เพราะว่านุชเป็นคนที่กินยาไม่เก่งไม่ชอบกินยาเม็ดแล้วกลืนๆนะคะ ก็เลยเลือกเป็นแบบกัมมี่ ถ้าใครอยู่อเมริกาน่าจะรู้จักแบรนด์นี้นะคะ คือนุชก็แบบกินเหมือนกินขนมอะค่ะ เล่นๆแบบนี้นะคะ แล้วมันดีมาก แล้วบางทีเราซื้อ1แถม2ด้วยนะคะ พวกนี้นะคะ แล้วก็ไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วมันก็แบบรีวิวดีมากๆ นุชเห็นแบบบางทีแบบ out of stock ประจำเลยนะคะ ลองหาดูกันนะคะ ข้อ4นะคะ ก็คือการทำ IF ค่ะ คือนุชทำ IF มาตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วนะคะ ที่เริ่มทำเพราะว่ารู้ว่าปีที่แล้วจะต้องกลับเมืองไทย เดือน มิถุนาก็เลยคิดว่า ทำ IF เผื่อน้ำหนักจะลดนะคะ แล้วก็ตั้งใจเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ก็คือของนุชจะเป็นแบบกินอาหารจนถึงแบบ 5 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกินอีกที 9 โมงครึ่งของวันพรุ่งนี้นะคะ แรกๆก็เหมือนกับทุกคนเลยนะคะ ก็คือทรมาน ก็กินน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะ มันจะเป็นแค่ช่วงแรกแบบ 4-5 วันแรกนะคะ ที่มันทนไม่ค่อยจะได้ แต่มันก็ผ่านมาได้นะคะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำ IF อยู่นะคะ นุชว่ามันช่วยได้อยู่นะ นุชมีความรู้สึกว่า ผิวมันดีขึ้นนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเข้าใจไปเองหรือเปล่านะคะ ก็คือทำ IF ค่ะ ข้อ4 ข้อ5นะคะ ก็คือการกินผลไม้พวกเบอร์รี่นะคะ นุชจะ เวลาไป Kroger ทุกอาทิตย์นะคะ นุชจะต้องไปซื้ออะไรที่มันเป็นพวกเบอร์รี่นะคะ กลับมาอย่างเช่น สตรอเบอรี่ แบล็คเบอรี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็ส้มนะคะ เนี่ยเป็นผลไม้ประจำที่นุชจะต้องซื้อกลับมาทุกอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาแบ่งกินทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะแบ่งกินเอาไปกินที่ออฟฟิศนะคะ ก็จะเป็นการทานผลไม้พวกเบอร์รี่นะคะ มันก็อร่อยดีนะคะว่าก็ เป็นอะไรที่แนะนำค่ะ ข้อ 6 นะคะ คือทุกคนน่าจะเดาได้นะคะ ก็คือการดื่มน้ำเยอะๆนะคะ มันดีทั้งสุขภาพด้วย แล้วมันก็อาจจะมีส่วนช่วยกับการชะลอวัยก็ได้นะคะ นุชนะคะ กินน้ำ เดี๋ยวนุชจะโชว์ insert ภาพให้ดู อันนี้คือน้ำที่นุชกินที่ออฟฟิศนะคะ จะมีถังแบบนี้โดนเพื่อนๆแซวตลอดนะคะ ก็จะไปเติมน้ำ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกๆวัน แล้วก็ดูดเวลากินน้ำนะคะ เคล็ดลับนะคะ การกินน้ำให้ได้เยอะนะคะ นุชก็จะเนี่ยค่ะ ขวดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แต่นุชจะแบบ หลับตานะคะ แล้วนุชก็กินน้ำนะคะ แล้วก็นับไป10อึก 10 อึกนี่ก็คือหมายถึงสุขภาพดี ถ้าอยากสวยอย่างหุ่นดีเหมือนเบลล่านะคะ ก็นับไปอีก5นะคะ ก็อึกใหญ่ๆ 15 อึกนะคะ ต่อครั้ง แล้วมันก็จะมีอย่างเงี้ย ถังน้ำที่นุชมีนะคะ มันก็จะมีบอกว่าอยู่กินเวลานี้ เวลานี้ เวลานี้ มันก็จะช่วยกระตุ้นนะคะ ให้เราต้องดื่ม ซึ่งจริงๆนะคะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะคะ แค่ให้ได้แบบใกล้เคียงนะคะ เพราะอย่างนุชเองก็ไม่สามารถที่จะกินถังนั้นหมดได้ทุกวันนะคะ แต่อย่างน้อยก็ขอให้ใกล้เคียงนะคะ แล้วนุชก็จะเหลือไว้ แล้วเราก็มาดื่มต่อที่บ้าน นุชไม่ยกถังนั้นไปกับออฟฟิศกับที่บ้านนะคะ ก็จะไว้ที่ออฟฟิศ แต่ว่ากลับมาบ้านเราก็ต้องรู้นะคะ ว่าเราก็ต้องดื่มน้ำต่ออีกหน่อยนึงนะคะ ข้อ 7 นะคะ ก็คือการระวังน้ำตาลมากๆนะคะ จำไว้เลยนะคะว่าน้ำตาลคือยาพิษจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็คือเวลานุชจะซื้ออะไรนะคะ ไม่ว่าจะซื้อโยเกิร์ต ซื้อนม ซื้ออะไรจะดูที่น้ำตาลก่อนเลยค่ะ ไม่ได้ดูแคลอรี่เท่าไหร่ แต่จะดูที่น้ำตาลก่อนนะคะ เพราะวันหนึ่งนะคะ เรากินน้ำตาลได้จำกัดมากๆ แล้วก็น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วน้ำตาลเนี่ย เท่าที่นุชศึกษาดูเหมือนมันจะไปยับยั้งคอลลาเจนอะไร something นะคะ ทำให้เราดูแก่ก่อนวัยมากเลยนะคะ นุชไม่ใช่ว่านุชจะไม่กินของหวานเลยนะคะ ของหวานนี่ก็คือของโปรดเหมือนกัน แต่เวลานุชจะกินนุชจะรู้ limit ของตัวเองค่ะ ว่าอย่างเงี้ยสมมติซื้อน้ำโบบ้า น้ำชาไข่มุกมาอันนึง นุชไม่สามารถกินหมดได้ภายในวันเดียวหรอกค่ะ นุชก็จะมันเหลือก็กินพรุ่งนี้ถ้าไม่ซีเรียสนะคะ ก็กินได้ต่อนะคะ แล้วก็จะจำกัดนะคะว่าแต่ละวันน้ำตาลจะกินได้แค่ไหนค่ะ ข้อ 8 นะคะ ก็คือนุชเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตในชีวิตนี้ยังไม่เคยเมานะคะ เพราะว่าไม่ดื่มเลยค่ะ เคยลองนะคะ แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเราไม่อยากจะไปเสียตังค์กับตรงนั้น และอีกอย่างมันก็ผิดศีลนิดๆ แล้วก็อีกอย่างนึงนุชแบบฝังใจกับพวก หนังสมัยก่อนนะคะ พวกน้ำพุวัยละเลงอะไรที่เขาจะติดยา แล้วก็ติดแบบกินเหล้าเมาแล้วเสียคนอะไรแบบเนี้ยนะคะ นุชก็เลย นุชก็เลยแบบจิตตกแล้วก็จำเรื่องนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ก็เลยแบบไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย หัวหน้าบังคับให้ดื่มยังไม่ดื่มเลยนะคะ ก็ประมาณนี้แต่ไม่ได้รู้สึกว่าผิดนะคะ ถ้าลูกนุชจะลองนุชจะบอกให้เขาลองเลย เขาชอบไม่ชอบก็แล้วแต่เขาตัดสินใจเลย แต่อย่างนุชกับแฟนนะคะ ก็เป็นตัวอย่างให้เขาดูว่าเราไม่ดื่มนะคะ ลูกนุชเขาก็เลยไม่ดื่มเหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะ การดื่มไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมีสติในการดื่ม ต้องรู้ limit ตัวเอง แล้วก็ control ตัวเองได้นะคะ มันจะได้ไม่เกิดอันตรายขึ้นนะคะ นุชก็สอนเขาประมาณนั้นค่ะ เขาก็ลองนะคะ แต่เขาก็ ไม่ชอบ แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะไม่ดื่มนะคะ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แค่ดูแลตัวเองได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ข้อ9นะคะ ก็คือการไม่เครียดมากเกินไปนะคะนุชถือว่าโชคดีมากๆที่ได้ทำงานที่นุชชอบ แล้วเป็นงานดีไซน์ งานที่มัน อิสระไม่ต้องเครียดอะไรมาก แล้วเจอ เจ้านายที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี มันก็เลยไม่ต้องเครียดในส่วนนี้นะคะ ก็มีบางครั้งที่อาจจะเครียดเรื่องครอบครัวบ้าง แต่ก็ไม่มากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนุชก็เป็นคนที่ไม่เครียดกับพวกข่าว ร้ายๆ หรือว่าข่าวอะไรที่เป็นทางลบนะคะ เพราะว่านุชไม่เสพข่าวอันนั้นเลย <laughs> คือนุชไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรเลย และอะไรที่มันเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าเป็นข่าวที่มันลบๆร้ายๆ คือไม่อยู่ในวงจรชีวิตนุชเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนุชก็เลยอย่างที่บอกค่ะ ไม่ค่อยรับรู้ข่าวสารอะไรนะคะ ถ้าข่าวสารนั้น มันจริงจัง มันน่ากลัวจริงๆ นุชว่าเดี๋ยวฟีดมันก็ขึ้นแล้วให้เราผ่านตาอยู่ดีนะคะ แต่การที่จะให้นุชเข้าไปคลิกไปแล้วก็ไปดูข่าวอะไรที่มันลบๆ นุชก็พยายามข้อ10นะคะ
ข้อ
ก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ เอาจริงๆนะคะ ตั้งแต่นุชทำงาน full time แล้วมาเปิดบริษัท LLC ของตัวเองนะคะ แล้วเวลาก็คือน้อยมาก นุชเป็นคนที่นอนไม่ครบ 6 ชั่วโมงนะคะ เอาจริงๆทุกวันนี้นอนแค่ 5 ชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็ Deep Sleep เนี่ยอย่างดีที่แบบ 1 ชั่วโมงขึ้นไป แต่ว่า นั่นนะคะ มันไม่มีเวลาจริงๆ เมื่อก่อนนุชยังมีแบบทาใต้ตาก่อนนอนหรือว่ามาร์กหน้าอะไรมั่ง ตอนนี้ไม่มีเลย ก็เลยพยายามหาผลิตภัณฑ์อะไรที่เราคิดว่ามันแค่ช่วยให้เราผิวไม่แห้งก็พอแล้ว เพราะวัยอย่างเรานะคะ ก็อย่างที่รู้นะคะว่าผิวแห้งมาก นุชก็เลยได้2ตัวนี้มา อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะมีขายเมืองไทยด้วย เพราะว่าจำได้ว่ากลับเมืองไทยไปครั้งที่แล้ว กลับเมืองไทยไปครั้งที่แล้วแล้วน้องสาวถามว่าใช้ครีมอะไร เพราะน้องแบบหน้าแห้งมากตอนนั้น นุชก็บอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้นุชใช้อีกตัวนึงเป็นของที่อเมริกาซื้อที่ CVS พวก Walgreens อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แต่ใช้ไปได้สักพักนึงใช้เป็น10กระปุกเลยนะนั้นเกือบ20กระปุกเลยอะใช้นานมาก แต่พอใช้ได้สักพักนึงก็ยังรู้สึกว่า ครีมมันแปลกๆ มันเหมือนไม่เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนไม่ใช่สูตรเดิมหรืออะไร something นะคะ แล้วผิวมันก็เริ่มแบบไม่ชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะคะ นุชก็เลยลองเปลี่ยนมาพอดีอันนี้เพื่อนลูกสาวแนะนำนะคะ เขาแบบเป็นคนเอเชีย เป็นคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แนะนำมา ก็เลยลองไปใช้มั่งนะคะ ปรากฏว่ามันดีจริงอะไรจริง ลูกสาวก็ใช้แล้วก็บอกว่าดีจริง นุชก็เลยเอามาลองใช้นะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราไม่แห้งนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยใช้อันนี้มาเป็นกระปุกที่2แล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ คิดว่าทุกคนไม่น่าจะรู้จักอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า น่าจะมีแค่เฉพาะที่อเมริกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คือนุชไปเคยฟังพวกยูทูบเบอร์เขาพูดถึงเรื่อง NAD นะคะ อันนี้มันเป็น NAD เซรั่มนะคะ ที่มันจะแบบ ยับยั้งการชะลอวัยอะไร something นะคะ นุชก็เลย ไปหาดูนะคะ ซึ่งมันมีแค่ไม่กี่แบรนด์ แล้วเป็นแบรนด์ที่มันแบบไม่มีใครรู้จัก อันนี้มีขายที่ CVS ด้วยนะคะ แต่ต้องซื้อออนไลน์เท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีที่ Amazon นะคะ นุชลองใช้มันโอเคอยู่นะคะ แต่นุชก็ลองใช้อันนี้เป็นขวดแรกนะคะ แล้วก็เกือบจะหมดแล้วเหมือนกัน คิดว่าน่าจะโอเค นุชได้ยินว่าเมืองไทยก็มีแบบครีมดีๆเยอะเลยนะคะ กลับไปครั้งที่แล้วก็อยากจะลองนะคะ แต่ก็ซื้อไม่ทันนะคะ เอาไว้คราวหน้าจะไปลองดูนะคะ ว่ามีครีมอะไรดีๆมั่ง ครบ 10 ข้อแล้วนะคะ ทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้ก็แค่อย่างที่บอกนะคะ นุชไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แค่จะแชร์สิ่งที่นุชใช้ทุกวันนี้ว่าใช้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีข้ออื่นแบบเล็กๆน้อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่ากับการชะลอวัย หรือว่าทำให้เราแก่ช้าลงนะคะ ก็คือ ปกติวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ นุชจะ take a nap นะคะ นอนกลางวันนะคะ 15-20 นาที ทุกวันเลย คือโดนเพื่อนที่ออฟฟิศแซวตลอดเลยนะคะ ก็คือทำอย่างนี้นะคะ มาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ นึกว่ามันโอเคนะ ตื่นมามันก็เฟรชดีนะ แล้วมันก็ทำให้เราแบบมี energy ทำงานต่อได้ด้วยนะคะ มีอีกข้อนึงนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่นับรวมใน 10 ข้อ เพราะนุชไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีผลอะไรหรือเปล่า แต่มันเป็นอะไรที่ทำประจำนะคะ ก็คือฟังธรรมนะคะ ปกตินุชจะฟังธรรมวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ทุกเช้าตอนขับรถไปที่ทำงานนะคะ เป็นอย่างนี้มา10กว่าปีแล้ว แต่ว่าการสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย นุชก็ทำมาตั้งแต่อายุ7ขวบจนถึงจะ47แล้วนะคะ อันเนี้ยทำจริงๆทุกวันจริงๆนะคะ ขนาดคลอดลูก ยังทำเลยนะคะ ยังสวดมนต์แบบกับหมอนอะไรอย่างน้อยนะคะ ซึ่งนุชคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อย่างเช่นการที่เราแบบขอพรพระอย่างเงี้ยในทุกๆคืนเนี่ย มันเหมือนเราย้ำเป้าหมายของตัวเราเองนะคะ ว่าเรามีเป้าหมายอะไรที่อยากจะได้อยากจะทำแล้วย้ำอย่างเงี้ยทุกๆคืนนะคะ มันดีกับชีวิตเหมือนกันนะคะ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ นิดนึงนะคะที่อยากจะแชร์ก็คือการดื่มน้ำอันนี้นะคะ Apple Cider Vinegar นะคะ น้ำอันนี้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่าแก้วหนึ่งนะคะ คืออันนี้เห็นผลกับคุณสามากเลยนะคะ เมื่อก่อนคุณสาเขาแบบค่าน้ำตาลในเลือดสูงมากๆเลยนะคะ คุณหมอให้ระวังมากๆเลย มันเกือบแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วนุชก็ แบบไป search มาเขาก็บอกว่าการดื่มอันนี้จะช่วยได้ นุชก็เลยให้คุณสากินนะคะ เอาจริงๆนะ เมื่อก่อนเขาก็แอบมีพุงหน่อยๆนะคะ แต่พอดื่มอันนี้นะคะ ซิกแพคเกือบมาแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็นุชก็ดื่มเหมือนกันนะคะ นุชจะดื่มตอนเช้าตื่นมาเสร็จเนี่ย ตื่นนอนปุ๊บก็หยิบแก้วนี้มาดูดดื่มน้ำอันนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องใช้หลอดที่เป็นหลอดแก้ว แล้วก็เป็นแก้วที่เป็นแก้วนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่กัดฟันเราด้วยนะคะ นุชว่าได้ผลอยู่นะคะ ลองดูนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 ข้อเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นุชแชร์นะคะ จริงๆก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็นุชคิดว่านะคะ ต่อไปนะคะ คนเรานะคะ อย่างที่การวิจัยที่อเมริกาเขาบอกมานะคะ คนเราจะมีชีวิตเฉลี่ยที่ยาวขึ้นพอสมควรเลยนะคะ แล้ว ทำให้เราอ่ะ คือทำให้นุชคิดนะคะว่านุชไม่ได้แบบ อยากจะอายุยืนแต่สุขภาพไม่ดีอ่ะ คือนุชอยากจะสุขภาพดีไปเที่ยวไหนมาไหนกับลูกๆได้ แล้วก็ไม่เป็นภาระให้ลูกๆนะคะ ใช้ชีวิตตอนแก่แบบมีความสุข แล้วก็มีสมองที่ดี เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของนุชนะคะ ก็คือการจำบทสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นให้ได้ก่อน 60 นะคะ โดยที่ไม่ต้องดูหนังสือสวดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นตาอาจจะมองไม่ชัดแล้วนะคะ มันมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้นุชได้ฉุกคิดว่าเราควรจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ปีนี้จะ 47 แล้วมันไม่รู้ว่าสายเกินไปหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่ามีคำว่าสายนะคะ ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ใครที่ยังอายุน้อยๆแล้วดูคลิปนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ควรแบบออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อที่ตอนเราอายุเยอะๆนะคะ เราจะได้รู้สึกไม่เสียดายนะคะ ชีวิตที่ผ่านมานะคะ พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร เพราะนุชเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า จะบังคับใจตัวเองให้ได้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ งั้นก็ขอจบคลิปนี้ประมาณแค่เท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ